ปาร์ตี้สละโสด แต้วณฐพร เปิดตัวเพื่อนเจ้าสาว แต่ละคนสวยดีกรีไม่ธรรมดา แต้วณฐพรว่าที่เจ้าสาวของประไนพรประภา ตำแหน่งสะใภ้หมื่นล้านเผยภาพแรก เพื่อนเจ้าสาว แต่ละคนดีกรีนางเอก นางเอกสาวแต้วณฐพรว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของประไนพรประภา นักธุรกิจหนุ่มทายาทอาณาจักรสยามกลการ ต้องบอกว่าเธอรั้งตำแหน่งสะใภ้หมื่นล้านอีกคนของการบันเทิง ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของประไนทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อช่วงกลางปี 2567 ท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัวและแฟนคลับ และฤกษ์งานแต่งของแต้วประไนคือ วันที่ 24 มกราคมนี้ ต้องบอกว่าเป็นงานแต่งที่อลังการงานสร้างมากๆ และหลายคนอยากเห็นเธอในชุดเจ้าสาวเร็วๆแล้วเลย แต่ก่อนจะถึงวันนี้ เพื่อนๆก๊วนคนสนิทได้จัดงาน Hen Night Party กันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับเปิดตัวเพื่อนเจ้าสาวสวยระดับนางเอกทุกคน อาทิ มากกี้ราศี แมทภีรนีย์ มิวนิษฐา มิ้นท์ชาลิดา เป็นต้น เรียกว่าดีกรีความสวย แต่ละคนไม่ธรรมดา สวยมากว่าที่เจ้าสาวก็สวยงามกว่าใครในงานจริงๆ